โอเคครับ วันนี้จะมาให้ดูการแก้ไขหัวแก๊สอีกอาการหนึ่งนะครับ ที่เจอได้ก็คือการจุดไม่ติด แต่ให้สังเกต นิดนึงคือไฟ เวลาเราบิดแล้วครับ ไม่มีไฟออกตรงนี้เนาะ เห็นไหม สาเหตุก็คือตัว เนี่ยครับ ตัวชุด spark เนี่ยเขาเวลา spark เสร็จเขาจะส่งกระแสไฟ ตามสายไฟตัวนี้ไปเพื่อไปที่หัวเข็มตรงนี้ แสดงว่าตรงเนี้ยเขาไม่ต่อกัน เขาอาจจะหลุด จากการใช้งานมานานเนาะเนี่ยเห็นไหม วิธีการก็คือ ตัด ปลายสายออกมานิดนึงครับ ให้ดูว่า แม้ตัวเนี้ยที่ไปเสียบกับหัวเข็มไม่มี สายไฟเลย จะต้องมาเสียบตรงนี้ไม่มีสายไฟเลย เพราะว่าเวลาใช้งานไปนานๆนะครับ ตัวท่อยางด้านนอกเนี่ยที่หุ้มสายไฟอยู่ครับ เขาจะอาจจะขยายได้ แต่ว่าตัวสายไฟด้านในมันอยู่เท่าเดิมเนาะ มันก็ยาวเท่านี้ แต่ว่า ท่อฉนวนนะครับ ท่อยางมันขยายมันเลยยืดออก ทำให้ตัวดันให้ตัวสายไฟเนี่ย ไม่แตะกับตัวหัวเข็มตัวนี้ ไฟก็เลยไม่พาจากตรงนี้ขึ้นมาที่หัวเข็ม วิธีการก็คือตัดออกให้เหลือ ให้เราเห็นเลย ผมเช็ดให้ดู เห็นไหม เห็นนะครับ จะเห็นสายไฟตรงกลางเนาะ อย่างเงี้ยแสดงว่าใช้ได้แล้ว แล้วเราก็ทำความสะอาดตรงนี้ครับ ตรงร่อง ที่เราจะเสียบสายเข้าไปเนี่ย เพราะว่ามันจะมีคราบพวกน้ำมันคราบเนยต่างๆเข้าไป แล้วเวลาเราเสียบเข้าไปอ่ะมันจะไม่อยู่ มันจะหลุด ทำความสะอาดตรงนี้ให้เรียบร้อย แล้วก็ ทำความสะอาดสายให้สะอาด แล้วเราก็ลองเสียบกลับเข้าไป ให้ตัว สายไฟด้านในครับสัมผัสกับ หัวเข็ม นี่ลองเสียบให้ดูคร่าวๆนะ แล้วก็ลองจุดดู ลองสังเกตที่หัว spark นะ เห็นไหมว่ามีไฟออกมาแล้ว ผมทำความสะอาดอีกทีหนึ่งจะได้เห็นชัดๆ เห็นไหมครับ มันออกนะ แต่มันอาจจะมองไม่เห็นนะ ต้องทำอย่างนี้ เห็นไหมมีเห็นไฟวิ่งเนาะ โอเค ทีนี้ก็ใช้ได้ แล้วก็ หากาวตาช้างหรือว่ากาวร้อนก็ได้ครับมาหยอด เพราะเราเสียบไว้เฉยๆเดี๋ยวมันก็จะหลุด หยอดให้ตัวยางกับตัว พลาสติกสีขาวเนี่ยเขาติดกัน แล้วก็ปล่อยไว้ให้แห้ง จริงๆประมาณนี้ก็ใช้งานได้แล้วนะ แต่ว่าผมจะมีอีกชั้นหนึ่งก็คือ ผมจะใช้ตัวเทปละลาย ไปไหนแล้วว่า ผมจะใช้เทปละลายแบบนี้ หรือว่าจะใช้เทปพันสายไฟก็ได้ แต่ว่านี้จะเหนียวและอยู่กว่า ก็ยืดแล้วก็พัน เขาชื่อว่าเทปละลายเพราะว่าเวลาโดนความร้อนแล้ว เนื้อยางเขาจะละลายติดกัน ในส่วนปลายเราก็ใช้ไฟแช็ก ลนเพื่อให้เนื้อยางเขาละลายเป็นเนื้อเดียวกันทั้งหมดครับ โอเค เสร็จแล้ว แล้วก็เดี๋ยวมาลองดู อาการตัวนี้ลูกค้าบอกว่าไม่ตรงนี้ตัว spark จุดไฟไม่ติดเนาะแล้วก็ไฟออกเบา อันนี้ตัว spark ใช้งานได้ปกติแล้วเดี๋ยวเรามาดูอาการที่ไฟ ออกเบาดูสิ ใช้ประแจเบอร์ 9 ครับ ค่อยๆไขตรงนี้ออกมาดู ให้ดูเลยว่า มีสิ่งสกปรกอยู่ในรูแก๊ส ขยายให้ดูครับ เห็นไหม มันมีเศษอะไรเข้าไปตันรูแก๊สอยู่ มันเลยทำให้แก๊สออกน้อย โอเคนะ แล้วก็เป่าทำความสะอาดเลยครับ ถ้าใครมีตัว ถังลม ก็เป่าทำความสะอาดเพิ่มได้ แต่ว่า ถ้าไม่มีก็แค่ถอดตัวเนี้ยมาเอาเศษ สิ่งสกปรกออกเห็นไหม เห็นรูช่องแสงยังครับ ออกไปแล้ว แต่ว่า ไหนๆก็มาแล้วผมก็จะทำความสะอาดให้ หมดเลย เรียบร้อย แล้วเวลาแกะออกมาแล้วนะครับคราบพวกซิลิโคนพวกเนี้ย ควรจะต้องทำความสะอาดออกให้หมดนะครับ ถ้ามันมียื่นๆโผล่ออกมาเนี่ย ไม่นั้นน่ะ เวลาเราไขกลับเข้าไป มันจะทำให้เข้าไปตันที่เดิมนั่นแหละ เราจะดันเศษซิลิโคนเข้าไปข้างในเนาะ เวลาเสียบใส่แก๊ส แก๊สก็จะดันเศษซิลิโคนเข้ามาตันรูตรงนี้อีก อันนี้ไม่มี ใส่กลับไปเหมือนเดิมครับ แล้วก็ข้อควรระวัง สำหรับตรงนี้นะ เวลาไขออก ไข ถ้าทางนี้นะ อันนี้คือไขเข้า ไขออกคือไขทางนี้ ไขตามเข็มนาฬิกา แต่ถ้าไขเข้าคือไขทวนเข็มนาฬิกา แล้วเวลาไขเข้าอะครับ อย่าไขแน่นเกินไป ไขแค่ตึงๆมือพอ ถ้าไขแน่นเกินไปมันจะทำให้แกนทองเหลืองตัวนี้ขาด เพราะว่าทองเหลืองเขาอ่อน ตึงมือแค่นี้ โอเค อันนี้ เช็คตัวนี้เรียบร้อยแล้ว หัวแก๊สทำความสะอาดแล้ว ไฟออกแรงปกติครับ ทีนี้ใช้ได้แล้ว